สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป อันนี้ผม เป็นคลิปไล่สายไฟนะครับ ผมไล่เสร็จแล้วแหละ ก็จะมาอธิบายทีนี้ ก็คือคลิปก่อนนะเราไป เรา ไล่เบาสายไฟแล้วเนาะซื้อสายไฟมาแล้วก็แยกเป็นชิ้นเป็น แยกเป็นสายไฟเอาสายไฟไล่เบา สายไฟย่อเนาะ คันนี้จะมีแต่ไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ท ก็มี มาแค่5เส้นนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ สายไฟทำไมมีน้อยจังก็ให้กลับไปดูคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นการ ทำสายไฟย่อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอธิบายเลย การไล่ลงโครงครับคลิปนี้ โอเคนะครับ เริ่มจาก ตัวนี้นะครับปลั๊กมัดไฟนะครับปลั๊กมัดไฟ เห็นได้ว่ามันจะมี3เส้นนะครับ เพราะมันเป็น โซนิกสตาร์ทมือ แต่มัดไฟจะเป็น4เส้นครับ มาจากมัดไฟ นี่ มาจากมัดไฟจะเป็น4เส้น แล้วเอาสีเขียวลงโครง นี่ครับสีเขียวมันจะลงที่โครง ก็ยึดตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็จะมีอีก3เส้น นี่3เส้นขึ้นมาข้างบน เป็นปลั๊กนี้ครับ ของชุดไฟนี้มันเป็น ปลั๊กเนี่ย ปลั๊ก3ช่อง ผมก็เลยแปลง เป็นปลั๊ก4ช่องให้มันเสียบง่ายครับ ถ้าใครหาปลั๊กไม่ได้ก็ต่อตรงนะครับ ตามสีเลยก็ได้ สีเดียวกันเนี่ย ก็สีเขียวจากมัดไฟ สีเขียวจากมัดไฟลงโครงครับ ยึดตรงไหนก็ได้ครับ อันนี้ผมยึดกับเครื่องเลย ง่ายดี ก็จะมีสีเหลือง สีขาว สีน้ำเงินเหลือง ก็ขึ้นไป ปึ๊บเข้าชุดไฟ ใช้แค่3เส้นครับ สีเหลืองนะครับ เป็นไฟแสงสว่างนะครับ ที่จะขึ้นไป แผงคอนี่ครับเป็นไฟหน้า ไฟหน้าจะมีขั้วบวกกับขั้วลบใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นขั้วบวก แล้วขั้วลบของ ไฟหน้าครับ เราจะลงโครงนี่ ผมลงโครงไว้ตรงนี้ เนี่ย สีเขียวเนี่ย ผมลงโครงไว้ เป็นของไฟหน้า ปึ๊บ ก็อะไร นี่มีไฟหน้าสีเหลืองเนาะ สี ดำกับสีแดงเป็นสวิตช์กุญแจครับ เนี่ย เป็นสวิตช์กุญแจ ปลั๊กสวิตช์กุญแจครับ เขียวแดงกับ เหลืองแดงครับเป็น สวิตช์สตาร์ทนะครับ คือสีเขียวผมจะ เขียวแดงนะครับผมจะ ลงกาว เนี่ย ลงกาวกับอันนี้เลย ก็ผมยึดน็อตอยู่แถวนี้แหละ ลงกาวนะครับลงโครงแล้วก็สี เหลืองแดง เหลืองแดง จะต่อกับสวิตช์สตาร์ทนะครับสวิตช์สตาร์ท ต้องเป็นขั้ว บวกเข้านะครับถ้า ผมจะเอาขั้วบวกนะครับเปิดกุญแจปั๊บขั้วบวก เนี่ยผมดึงไฟมาจากขั้วบวก ขั้วบวกของสวิตช์กุญแจ ก็คือจะเป็นสีดำนะครับ เนี่ย ขั้วบวกจากสวิตช์กุญแจปุ๊บเข้าสวิตช์สตาร์ท ผมใช้เป็นสวิตช์แต่นะครับ นี่ครับ เนี่ยสีดำ สวิตช์แต่นี้จะเป็นสีชมพูนะครับนี่ ก็จะดึงไฟบวก มาจากสวิตช์กุญแจปั๊บเข้าหาสวิตช์นี้ แล้วก็ออก เข้ามาหา สีเหลืองแดง นะครับถ้าไม่เข้าใจก็วน <laughs> ก็กลับ ไปฟังใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็ครบแล้วเนาะ ก็คือสวิตช์สตาร์ทจะมี2เส้นเนาะ เส้นหนึ่งจะเข้าขั้วบวกอีกเส้นหนึ่ง จะเนี่ยเข้าสีเหลืองแดงจะไปหาสวิตช์ หารีเลย์สตาร์ทครับ ก็ตรงนี้ก็มีผมไล่ไว้ นี่อันนี้ก็มี สายดำเหลือง ดำเหลืองของคอยไฟนะครับแล้วก็สีเขียว เป็นคอยไฟมัดไฟคอยไฟ <coughs> คอยหัวเทียน ก็ด้านหลังนะครับ อ๋อลืมอธิบายตรงนี้ สายไฟ มอเตอร์สตาร์ท ผมแปลงปลั๊กเอาครับ ปกติมันจะเป็นปลั๊ก2ช่อง เดี๋ยว หาก่อน อันนี้3ช่องเนาะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เป็นปลั๊ก2ช่องผมหาปลั๊กไม่ได้ปลั๊กตัวเมียไม่ได้ก็เลย ไปหา ปลั๊กแบบนี้มานี่ ปึ๊บอันนี้ก็เสียบปึ๊บก็หานี่ ขั้วบวกขั้วลบ ปึ๊บนะครับสีเขียวเป็นขั้วลบนะครับ ก็ไปแยกไล่กันเองนะครับ แล้วก็ไปข้างหลังแล้วเริ่มไปข้างหลังปึ๊บ ใครไม่เข้าใจนะครับต้องกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่า ไล่เบาไว้ สีขาว จากมัดไฟ จะมาเข้าตรงนี้ครับ ส่วนไฟท้ายทำยังไงไฟท้ายก็มาจากสีเหลือง เหมือนกันครับ มันจะแยกอยู่ตรงนั้น จะแยกมาสีเหลืองเหมือนกัน ไปหัวเส้นหนึ่ง มาท้ายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมก็จำเอาเลยนี่ เส้นสีเหลืองผมก็จำเอาไปไฟท้ายแล้วก็ลงกาวนี่ ลงกาวของไฟท้าย <coughs> ก็มีกล่องครับก็มีฟิวอีกหนึ่งตัวฟิวของ รีเลย์สตาร์ท ก็มีเนี่ย ก็มีรีเลย์สตาร์ทของโซนิคครับตรงรุ่น ที่ผมใช้ชุดไฟของโซนิค ตัวสตาร์ทมือเพราะว่านี่ตัวนี้แหละมัน ใช้ด้วยกันได้ครับ เครื่อง ถ้าคนไหนมี โซนิคสตาร์ทเท้าก็ปลั๊กจะ4ช่องเหมือนกันก็เสียบได้เลย แล้วก็ไปหารีเลย์สตาร์ทมาพ่วงเอานะครับ นี่ ใช้เป็นกล่องส้มนะครับ ทำไมถึงใช้กล่องส้มราคาถูกนะครับกล่องซิ่งธรรมดา ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะคันนี้ ก็เป็นคันนี้เป็นชุดไฟของโซนิคสตาร์ทมือนะครับ คันนั้นของผมนะคันนี้ของน้องชาย ของร้าน น้องฝากให้ทำให้ เคเหลี่ยมเทอร์โบเคเหลี่ยมเครื่อง CB นะ โอเคนะครับถ้าไม่เข้าใจ คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าอยากใครศึกษาเรื่องโซนิคเครื่อง CB ก็สามารถติดตามช่องนี้ได้เลยครับ เกี่ยวกับโซนิคครับ เกี่ยวกับอะไรโซนิคนะครับ ส่วนมากจะมีแต่อะไรโซนิคครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายบาย